สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกล้องตัวนี้ครับ emeet นะฮะ emeet 4K นั่นเองนะครับ และนี่คือหน้าตาของกล่องนะครับผมกล่องจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มีคู่มือแล้วก็จะมีตัวปิดฝาไอ้นี่ปิดฝากล้อง แต่ของผมหาย แกะกล่องแล้วตั้งไว้ไม่รู้ไปไหน เรียบร้อยเลยฮะ ตัวนี้คือ emeet นะฮะ ตัวนี้คือกล้องตัวเก่าของผมนั่นเองที่เห็นปะก็สวัสดีครับผม นี่คือเสียงจาก KF02 นะครับ แล้วก็กล้องจาก emeet นะครับอันนี้เราก็จะมีแอปด้วยนะครับผมแอปที่เราใช้ ตัวนี้นะ ตัวด้านบนนี้คือตัวเก่าที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือตัว C60 นั่นเองนะครับ C60e นะฮะภาพคนละเรื่องเลย ตัวนี้ราคามันจะอยู่ที่ประมาณตัวเก่าเนี่ยประมาณ500กว่าบาทมั้งแล้วก็ตัวนี้มาก็ตอนนี้เกือบ 1,000 หรือว่าดูที่ flash sale นะครับแต่ละวันแต่ละวันบอกเลยแต่ละวันราคาไม่เท่ากันนะครับได้เริ่มตอนไหนก็คือกดตอนนั้นเลยนะครับ นี่ที่เป็นการแบบนู่นชัดเจนนะฮะแล้วจะมีแบบแสงสมมุติว่าแสงมืดนะ เราเปิดตัวนี้ปุ๊บดูดิแบบสว่างสว่างจ้ามาเลยเนี่ยเห็นปะถ้าเราปิดปั๊บก็คือแสงจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราสามารถปรับ EV อะไรได้นี่ปรับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะนี่คือแบบมันละเอียดมากนะโดยที่ตัวเก่าไม่มีนะแล้วดูแสงสีแบบคนละเรื่องเลยอะความมีมิติของแสงอะแล้วก็นี่มาปึ๊บแล้วก็ auto focus ไหนๆก็มี auto focus นี่นะให้ดูรีโมทนี่เลยปึ๊บนี่เห็นปะหน้าผมละลายแล้วพอออกปุ๊บหน้าผมชัดนี่เห็นปะเป็นกำหมัดปึ๊บเห็นปะนี่คือแบบมุมเดียวกันแล้วเห็นปะประมาณมุมเดียวกันแล้วนี่เราสามารถพลิกได้หมด แล้วก็มันมี auto focus แล้วก็ถ้าเราปิดตัวนี้ปั๊บเราจะเป็นปรับ auto โดยมือของเราเป็น manual auto manual focus manual auto อะไร <coughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวปักไว้ที่ตะกร้าแล้วกันไปดูกันได้ทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย